ส่งตรงมาจากเชียงใหม่ เพื่อนส่งตรงมาจากเกาหลี นี่นะคะ สวัสดีค่ะครีมนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับอีกวิดีโออีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมก็มาเปิด vlog เพราะว่ากำลังจะเป็นวันเกิดครีมแล้ว ในเมื่อช่วงนี้เป็นโควิดล็อกดาวน์ใช่ไหมมันก็เศร้านิดนึงในเมื่อเราก็จะไม่ได้แบบออกไปฉลองวันเกิดไปกินข้าวข้างนอก ได้ไปใช้เวลากับเพื่อนหรือว่าออกไปกับครอบครัว เราก็เลยจะมาเหมือน birthday version ช่วงล็อกดาวน์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 สิงหาคม เป็นวันพฤหัสเนาะ ก็ครีมก็มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นที่อยากจะทำแบบฉลองวันเกิดตัวเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นอีเวนท์ที่ใหญ่มาก ที่จะทำให้แบบ ทำให้รู้สึกดีอะแต่ว่าก็ปลอดโควิดเนาะ แล้วก็ จะทำกันนะคะ ครีมก็เลยเปิด vlog โชว์ให้ทุกคนดูช่วงวันเกิด season เป็นยังไง ก็คือเดี๋ยวเราจะเตรียมออกไปข้างนอกวันเนี้ย เราจะออกไปร้านหนึ่ง มันเป็นร้านที่ชื่อว่า Chand นะคะ หรือว่า Chan ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกเสียงถูกไหม แต่ว่ามันเป็นร้านเทียน มันเป็นร้านเทียนเล็กๆ ที่แบบน่ารักมากๆเลย แล้วเราก็จองเป็นคิวเอาไว้เนาะ คือร้านเนี้ยถ้าเกิดจะเข้าไปช่วงเนี้ย ก็ต้องจองคิว เพราะว่าเขาก็มีมาตรการโควิดอะไรประมาณนี้ เหมือนเขาจะบอกว่า ห้ามเกิน 4 คนในร้านเนาะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเสร็จเราก็ออกกันเลยแต่เมื่อเช้ารู้ว่าเรามีอาหารเช้าที่แบบอร่อยมากเลย เราเพิ่งกินพาสต้าไปอะ <laughs> เราสั่งมากินควบอีกแล้วไง เดี๋ยวเราโชว์คลิปให้ดูตอนที่เราไปกิน นี่อันนี้เป็นข้าว brunch ของเรานะคะ เป็น breakfast บวก lunch ก็มื้อควบอีกแล้ว <laughs> มันเป็นน่ากินมากทุกคนสั่งมาจากร้านชื่อว่า Mama Pasta แล้วมันคือพาสต้าเฟตตูชินี่แบบ truffle work มาก คือพาสต้ามันอร่อยมาก ก็แค่นี้แหละไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร มันคือทรัฟเฟิลซึ่งคือแบบร้านนี้เราสั่งมาแล้วเราประทับใจทุกครั้งเลยอะ <laughs> ทุกคนทาครีมกันแดดแล้ว กระเป๋าที่เราจะเอาไปวันนี้ แกะด้วยมือเดียวนี่มันยากจริงๆนะเนี่ย โอ้โห มีเทปอีกไม่มือเดียวละ ลิปโกลนะจ๊ะ เราจะใช้อันนี้ด้วย สเปรย์ เอ้ยไม่ใช่ดิ เจล น้ำหอม เราใช้เป็นแทนน้ำหอมเลย ปกติเราก็จะวางไว้ประมาณตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ถูด้วยกันให้มันมีแบบกลิ่นหอมๆ เพราะว่าเรายังไม่มีน้ำหอมกลิ่นนี้ แต่ที่จริงอะเราสั่งน้ำหอมกลิ่นนี้มาด้วย เป็นmulti perfume เราเพิ่งสั่งมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง 100 ml เพราะว่าชอบกลิ่นนี้มาก วันนี้ไปร้านเทียนเสร็จเราจะไปดูว่าเข้าซูเปอร์ได้ไหม เพราะว่าก็เหมือนต้องซื้อกับข้าวไปด้วยเนาะ ก็ออกทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องออกหลายครั้ง นี่คือชุดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อสไตล์คล้ายๆแบบ knit ป่ะ เสื้อประมาณคล้ายๆคาร์ดิแกน แล้วก็ tuck in กับกางเกงสีดำ แล้วก็มีเป็น shoulder bag ถึงแล้วนะคะ มากับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะ แล้วที่สั่งออนไลน์ก็เป็นแบบ delivery เลยใช่ไหมอะคะ อ๋อ อ๋อ น่ารักอะ
Look at us, here we are, underneath the million stars.
ตอนนี้เราอยู่ M Quartier นะคะ แบบ Emporium แหละ แต่เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ M Quartier ห้างคือปิดทุกอย่าง ฮัลโหล
ฮัลโหล
เคยเห็นห้างปิดหมดขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
นี่คือครั้งแรก
เห็นตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วค่ะ
เย้ มันมีหน้าด้วย นี่เรามาเพื่อซื้อองุ่นนี้เลย <laughs> มาเพื่อซื้อองุ่นเลยทุกคน เป็นเหมือนของขวัญวันเกิดให้ตัวเององุ่นนะคะ ออกมาเพื่อซื้อสองอย่างจริงๆ เทียนแล้วก็องุ่น ซื้อเค้กมา take away ด้วยนะคะทุกคน เอาไปกินพรุ่งนี้ เรากลับมาแล้วนะคะทุกคน กลับมาสภาพแบบ อยู่บ้าน <laughs> นี่คือร้านเทียนที่เราไปซื้อนะคะ Sure Chan แล้วเราซื้อเทียนมาสองแท่ง สองแท่งอย่างนี้เนาะ เป็นสีออกครีมครีมอ่อนๆ แล้วก็สีนี้ประมาณสีเหมือน olive อะที่ร้านเนี้ยเขาจะมี service ที่เราจะดัดเทียนได้ด้วย ดัดให้เป็น shape แบบเท่ๆ แล้วเราก็มารับได้หรือว่าส่งคนมารับก็ได้ นี่ครีมได้พัสดุมาด้วยนะคะ ปีนี้คุณพ่อคุณแม่เขาเตรียมของขวัญวันเกิดให้ไม่ทันเนาะ เพราะว่าล็อกดาวน์อย่างนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วย แล้วก็มันแบบ ออกไปซื้อของยาก เข้าใจว่าไม่ได้ซื้ออะไร แต่เราก็มีสั่งของออนไลน์ให้ตัวเองนิดนึงเป็นของขวัญวันเกิดเนาะ เดี๋ยวพอมันมาถึงเดี๋ยวเราเปิดให้ดู จำไม่ได้แล้วเนี่ยสั่งอะไร สั่งไว้นานมากแล้ว เสื้อเชิ้ตนะคะ สีขาว น่ารัก ผ้านุ่มนิ่มจีอะ เสื้อแบบนี้นะคะ ทุกคนเราได้รับพัสดุว้าว <laughs> นี่เราจะมาแกะให้ดูมันคือ กระเป๋าจากแบรนด์ Gaston Luga ว้าว นี่นี่นี่โอ้ยเจ็บกล่องบาด <laughs> นี่นะคะว้าวโอเค เราจะมาแกะ เขามีที่เปิดตรงนี้ด้วยอะ ว้าว ตอนเปิดนะจ๊ะ มีความแบบ อือหือโอ้ยผิดด้าน ตอนเปิดนะจ๊ะชาดา Gaston Luga สต็อกโฮล์มสวีเดนเลยนะ เรามาเปิดใบนี้ก่อน <gasps> ว้า ดูดิทุกคน คุณภาพคือดูดีสุด ใบค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ แต่ว่ามันแบบในกล้องมันดูใหญ่กว่าตัวจริงนิดนึง แต่เอาจริง ๆ คือกระเป๋าไซส์คือน่ารักมาก เป็นไซส์ที่แบบพอดีตัวสุดๆ รุ่นนี้เป็นตัว PÄRLAN Black นะคะ ก่อนที่จะเจอยุคโควิดเนี่ย ครีมเป็นคนเดินทางบ่อยมากๆเลยใช่ป่ะ แล้วคือเราชอบหากระเป๋าที่แบบ perfect พอดีกับการเดินทางว่าใบเนี้ยจะเหมาะสมมากเพราะมัน compartment เยอะมาก คือช่องนู่นช่องนี้เก็บได้แบบจุเลย ปกติเวลาเดินทางเราจะกังวลอะไร เราจะกังวลโดนกรีดกระเป๋าใช่ไหม แต่เราไม่ต้องห่วงพวกของมีค่าอะไรแบบเนี้ยเราก็ เก็บไว้ตรงนี้ได้เลยพอสะพายใช่ปะ เฮ้ย เธอมันแฟชั่น <laughs> เป็นสีดำด้วยก็ไม่เลอะง่ายนะ ด้านนอกเรารู้สึกว่ามันจะเป็น material คล้ายๆกับผ้าร่ม และตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบออกเป็นหนังสังเคราะห์เนาะ มีอีกใบด้วย Fail รอบสองค่ะ ว้า เฮ้ย น่ารัก ตัวนี้เป็น BITEN 15 Black นะคะสำหรับใบนี้วัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าร่มเนาะ คือค่อนข้างจะแบบนุ่มเลยรู้สึกว่าคุณภาพดี อันนี้ก็ช่องเยอะมากๆเลยทุกคน เปิดตรงนี้ออกมาได้จ้า แล้วเปิดออกมาปุ๊บไม่ใช่เจอเลยนะ มีความปลอดภัย มีซิป ด้านในเขาก็มีเป็นช่องใส่ของอีกเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่คอม และด้านนี้ก็มี zipper เอาไว้เก็บของอีก ทั้งสองใบคือแบบสวยมากๆเลยเท่คนละแบบ อันนี้ก็จะแบบแฟชั่นแฟชั่น อันนี้ก็จะแบบออกเดินทางไปโรงเรียนเนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อกระเป๋าของ Gaston Luga ก็สามารถไปซื้อได้ที่ gastonluga.com นะคะ แล้วก็คือครีมมีคูปองลด 15%ให้ด้วย รหัสคูปองส่วนลดคือ cremaa 15 นะคะ CREMAA 15 ค่ะ ก็สามารถลดได้ 15%เพื่อจะซื้อแบบกระเป๋าเท่ๆแบบนี้ คือแบบมันจุจริงๆทุกคน ถ้าจะซื้ออย่าลืมใช้รหัสคูปองด้วยล่ะทุกคน ประหยัด
คนตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้ว และเรา 16 บริบูรณ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วอีกแป๊บหนึ่งอุ้ย เพื่อนโทรมาเขาจะ wish happy birthday เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
It's my birthday today.
เออ วันเกิดอู้ <laughs> ว้าว แตกต่างสุดๆไปเลยกับตอนที่เราอายุ 15 เมื่อประมาณ 9 ชั่วโมง 54 นาทีที่แล้ว ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอเค ทุกคน คือว่าเราได้พัสดุนะคะ ครีมได้รับพัสดุมาจากเพื่อนส่งตรงมาจากเกาหลีนะคะ เราจะมาแกะพัสดุ อันนี้คือเขียนชื่อไว้เพื่อนเราเป็นคนส่งมาให้นะ อันนี้คือเราขออนุญาตบังทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าโชว์อะไรได้บ้าง ที่เราตกใจที่สุดเลยนะ ที่สุดเลยคือมันมาวันเกิดเราจริง ๆ ด้วย เราเคยส่งพัสดุเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนเหมือนกันใช่ปะแล้วคือมันส่งไม่ทันมันส่งแบบเร็วไปอะแล้วอันเนี้ยมันแบบมาทันเป๊ะๆเลย <laughs> ทุกคนมันวันนี้เลย ตอนแรกเพื่อนของเราก็แจ้งไว้เหมือนกันว่าเนี่ยส่งพัสดุมาให้ แต่ว่าช่วงโควิดอย่างเงี้ยแบบการขนส่งมันแปลกมากเลย มันอาจจะแบบมาไม่ถึงทันมันอาจจะมาวันอื่นอะไรประมาณนี้แต่คือ มันมาวันนี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้น thank you, thank you so much, Stella. Do not open, <laughs> do not open until August 6th. Thank you so much. อันนี้ก็เป็นการ์ด message นะคะ มันมาพอดีเป๊ะมาก It's like exactly on August 6th. This is crazy. การขนส่งในยุคนี้นี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย The shipping today. <gasps> Wow. <gasps> Oh my god, it's so pretty. โอ้ยทุกอย่างในนี้น่ารักมากเลยทุกคน คนน่ารัก โอ้ยน่ารักมากเลย เรามาส่องดูกัน <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ Oh my god, it's so cute. Ah, there's so much. I don't know where to start. เราเริ่มตรงไหนดี มีแบรนด์นี้ Melixir Facial Cream กับ Sunscreen อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีเนาะ นี่มี scrunchie ผม ก็มีแหวนสี่วง Oh my god, I wanted these. เราอยากได้แหวนแบบนี้มานานมากแล้วอะแต่ว่าในเมื่อเราแหวนเยอะ คุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยแบบ บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งซื้อแหวนเยอะอ๋อพอดีด้วยอะปกติเรานิ้วเล็กแล้วใส่ไม่ค่อยได้ <laughs> แหวนเขาใส่อะไรกันอย่างนี้วะ เฮ้ยใส่ได้ใส่ได้ด้วย พอดีเลยอะน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็มี นี่เป็นกระดาษ very aesthetic เอาไว้ไปแปะผนังคือแบบสวยมาก มีอันนี้เป็นลิปมัน อู้ oh my god packaging น่ารักมาก อันนี้น่าเสียดายมันละลายมานิดนึงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้เย็น สีประมาณอย่างนี้ แต่มันน่าเสียดายมันละลายมา โอ้โห เราได้พัสดุอีกกล่องหนึ่งจากเพื่อนอีกคนนะคะ ทุกอย่างทำไมมันมาตรงวันจังเลยทำไมตอนที่เราส่งไปมันไม่เห็นจะไปถึงตรงวันสักครั้งเลยอ่ะสำหรับกล่องนี้ส่งตรงมาจากดอยนะคะ Oh my god <laughs> เราจะโชว์ให้ดูนี่คือสิ่งที่เราเปิดออกมาเห็นแมว <laughs> ลองเอาน้องออกมา <laughs> น้อง <laughs> ชอบอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหยิบออกมา จากแองจี้ <laughs> เรามีน้องคนนี้เดี๋ยวเราค่อยคิดชื่อทีหลังเนาะ แล้วก็นี่เต็มเลย ว้าว Oh my god น่ารักมาก นี่เป็นเทียน <laughs> เชียงใหม่ โอ้โห เราไม่มีพลังวะ นี่ เราไปให้คุณพ่อแกะมาให้ แกะออกแล้ว อันนี้จะกินออกดอกไม้หน่อยเนาะ แต่ละอย่างที่เราเห็นตอนนี้ <laughs> อย่างแรก <laughs> อย่างแรกที่เราเจอคือสติกเกอร์แมวนะคะ ดูหน้าน้อง โอ้โห Oh my god I love it <laughs> สติกเกอร์แมว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นการ์ด <laughs> Oh my god this is the best card ever. Thank you NG นี่นะคะที่สั่งจาก Copper Buffet Happy birthday <laughs> แค่มาแกะอะแกะ ทุกคนดู everything so น่ากินครัวซองกุ้ง พาสต้า พวกแบบเนื้ออะไรประมาณนี้ แล้วก็ซูชิ ซุปเห็ด Cheers
เสีย
อุ้ย
โอ้ยเอา ที่อย่างนี้ขึ้นมาไหมเอ๊ะต้องเลาะช้อนไว้ก่อน
อร่อยนะ
แต่วันนี้วันเกิดหนูต้องแกะกุ้งให้
เพิ่งได้ยินนะเนี่ย ไม่ได้เธอต้องแกะให้เขาวันเกิดเขา
วันเกิดหนู
อะไร
อาม่า
อืมอร่อยอย่าบอกใครเชียว
work มาก มันต้องจิ้มด้วยกันนะป๊าจุดเทียนให้ตัวเองเลยนะจ๊ะ
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Woo!
ระวังระวังระวัง
จุดเองเป่าเอง
เป่าเอง อะไรวะ
กล้องอยู่ไหน
Happy Birthday
ต้องเป็นซองตรุษจีนด้วยนะทุกคน signature ในบ้าน
มันมีแค่นี้ซ่อมอยู่แค่นี้แกะดูก่อนอ่านการ์ดด้วย
ได้
นี่ นี่
Scavenger hunt อะไรอ่ะหนูอ่านอะไรไม่ออกอะไปหาที่ โต๊ะ ช่อง
ช้อน ช่องอะไร
ช้อนส้อมปีที่แล้วคุณพ่อเราก็ให้เรา scavenger hunt หาเงินป้าลายมือป้าอ่านยากมาก
เจอแล้ว
โต๊ะช้อนส้อม
เราเพิ่มความยาก
อ๋อต้องไปหาเหรอ
เพิ่มความยากในการหา ต้องใช้สมองทันที
เจอแล้ว หนูเป็นลูกป้าหนูต้องรู้ นี่ นี่ ไปหาที่ห้องรับแขก ห้องรับแขกนี้ใช่ปะ
โอ้ยไม่อยู่เลยหาง่าย
หาง่าย
ไอ้โคมามาไอ้โคมามาถ่ายให้ เอามาถ่ายให้
มันอยู่ในหมอนป่าวะป๊า ป๊าจะแบบเยอะขนาดแบบเอาไปใส่ข้างในหมอนปะ โอ้ฝุ่นเยอะมาก
มันต้องใช้สมองไงทีม
สมองป้าเขียนแค่ไปที่ห้องรับแขกหนูจะไปรู้ไหม
มัน ต้องฉลาดนิดหน่อยถึงจะหาได้
เดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวแบ่งกัน
เอามาช่วยหาด้วย
เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน
อาม่าบอกเดี๋ยวแบ่งกันอาม่าช่วยหา
อีกคนก็ได้
อา ม่าก็หาให้ใหญ่
หาอีกคนแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไม่ได้
ทำไมป้าขำอ่ะ
อ้าว
อาขำอ่ะมันแปลว่าอะไร เจอแล้ว
แล้วเหรอ
Yeah เจอแล้ว หาอันต่อไป
เออในขั้นต่อไป
ไปที่
ไม่เอาแล้ว
รถเหรอ ไปที่รถป๊าป๊า โอเค ไปที่รถป๊าป๊า โอ้โหมันมีตั้งหลายช่องนะให้ดูหน่อยหรือมันอยู่ท้ายรถ มัน <laughs> อยู่ท้ายรถป่ะข้างหน้ากัน
ไม่บอก
เฮ้ย What ว้าว
แกะดูแกะดู
เฮ้ย โอเคแป๊บนึง Why is there ดอกไม้
ว่าไทย
ทำไมมันมีดอกไม้ ทำไมป้าเอาดอกไม้มาโรยด้วย
เพื่อความสวยงาม
โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค เอาไปแกะข้างในดีกว่า โอเค นี่นะคะของขวัญจากคุณพ่อ มาแกะกัน
เดี๋ยวแล้วไม่ออกแล้ว
อะไรบอกว่าแต่ละอย่าง แม่ให้ปาซื้อได้ยังไงปกติแม่ไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้ หนูบอกอะไร กล่องดินสอกล้วยด้วยนะ
จำได้ว่าไปดูกับหนูแล้วหนูบอกชอบมาก มีอันนึงเป็นเบคอนด้วย
จริงเหรอ
เป็นเบคอน
หนูจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อที่ใส่ดินสอ
หนูจำได้หนูบอกว่าหนูชอบแบบโง่ๆไปอะแบบโง่ๆหนูไปบอกป้าหนูชอบจังเลยสรุปว่าไม่
ทำไม
ก็นี่ไง
ซื้อให้จริงด้วย
ก็วันนั้นไปเลือกเขาบอกว่าน้องคิม
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเรามารีวิวกล้วยจาก daddy ที่พ่อซื้อให้นะคะโอ้แม่มีของขวัญให้ด้วย Yeah thank you อันนี้ของขวัญจากแม่มานี่มาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อู้ กระเป๋า น่ารัก
ชอบไหม
น่าร ัก ได้ซื้อกระเป๋าให้ ว้าน่ารักอ่ะหนูไม่เคยมีกระเป๋าสีนี้เลยนะ สีเหมือนมอคค่าเลยอ่ะ
ทำผมแม่พัง
เออหนูลองสะพายแล้วยาวไหม
เออยาวไปไหมตอนแรกแม่กังวลจะยาว
ได้อยู่ได้อยู่
ไป
cross body ไง
เบาๆเบาๆเออ
เออยิ้มแหละ
ขอบคุณนะคะสุดยอด
บอกแอบไปให้ซื้อให้วันนั้นแหละที่วันที่บอกไปแมคโครอะ
หายไป4-5 ชั่วโมง
อ๋อเหรอ
สยามเปิดเต็มเลยอ่ะเออร้านแดดดี้ร้านแฟงร้านแอปอะเออ
อ๋อเหรอ วันที่หนูทำ24 ชั่วโมงอะนะ
เออเออวันนั้นแหละ
หนูทำ24 ชั่วโมงป้ามันอยู่ในวิดีโอ24 ชั่วโมงหนูเลยหนูทำ24 อยู่แล้วหนูโทรหาป้าหนูบอกว่าป้าป้าอยู่ไหนทำไมป้าไปแมคโครนานจังหนูเนี่ยป้าออกไป 4-5 ชั่วโมงทำไมไปนานจังปรากฏป้าไปนี่เหรอ
เออไปซื้อของขวัญให้หนู
เฮ้ยตอนแรกหนูก็คิดว่าไม่มีของขวัญแล้วหนูก็ happy แล้วกินเค้กเป่าเค้กแค่นี้หนูก็ happy แล้ว มีคนสั่งของมาให้เขาบอกว่าเป็นของคี โอ้ สวัสดีค่ะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสเค้กค่ะ My God <laughs> มันเป็นรูปแมวน่ารักมันเป็นแอปเปิ้ล <laughs> มันเป็นเค้กโหแป๊บนึงนะแกะออกมายังไงดีเนี่ย ว้าว โห มีที่ตักเค้กมาด้วยเทียนด้วยทุกคนน่ารักมากเลย ว้า น่ารักทุกคนดูดิ <laughs> มันคือแอปเปิลน่ะ oh my god เฮ้ยแอปเปิลอยู่ข้างๆเต็มไปหมดเลยอะทุกคนมันไม่ใช่แค่ข้างบนมันมีข้างๆด้วย แอปเปิล
ไม่รู้เรื่องเลย
แอปเปิลน่ารักตอนกลางวันเราจัดหนักใช่ป่ะกินเยอะเพราะฉะนั้นตอนเย็นเรากินแค่สลัดพอและคือมีเค้กในตู้ด้วยนะที่เพื่อนส่งมาให้เพราะฉะนั้นเราจะกินแค่สลัดเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะปักเทียนนะคะทุกคนในกล้องสีมันออกเข้มๆแต่ของจริงมันจะออกแบบชมพูกว่านี้แล้วก็อ่อนกว่านี้นะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ใช่โย่
เย้ เฮ้ย มันมีสตรอเบอรี่ข้างในด้วย ว้าว
มันเหมือนเค้กญี่ปุ่นเลยอะ
ว้าว นี่นะคะทุกคนข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วย
มาแล้วล่ะ
โอเค
นี่เหรอ
ไม่ใช่อะไร
ของไทย
จบ
อาหมีค่ะ
อร่อย
อร่อยป่ะ
เฮ้ย อร่อย อร่อย
ทำไมทุกคนดูหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันหมด
ดูแอปเปิ้ล หนูกินแอปเปิ้ลนะ
สตรอเบอรี่กับแบบไม่มีแยมสตรอ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ครีมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ส่งคำอวยพรมาให้แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ครีมนะคะ ครีมเห็น story ทุกอันที่ทุกคนทักมาแล้วก็คอมเมนต์กันนะคะ ว่า Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ทุกคนก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็แบบกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ก็ขอบคุณมากๆพูดไป2รอบแล้วแต่ขอบคุณจริงๆนะคะ ครีมรู้สึกซาบซึ้งมากที่ทุกคนอยู่กับครีมมาแบบปีนึงแล้วนะเอาจริงๆอ่ะครีมทำคอนเทนต์มาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วทุกคนก็อยู่ด้วยกันมาตลอดก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆแล้วก็ได้ฉลองวันเกิดด้วยกันไปเรื่อยๆทุกๆปีเลยนะคะ ตั้งแต่ปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วก็ปีหน้าแล้วก็ปีขึ้นไป ถ้าเกิดเพื่อนๆของครีมดูอยู่ก็ thank you everyone for the kind messages แล้วก็ thank you Stella and Angie for sending me gifts, and thank you Stella, Angie and Nam for sending me a birthday cake. It was really delicious cake and I really liked the flavor actually. It was I actually had two pieces. <laughs> วันนี้คือกินเยอะมากทุกคนกินตั้งแต่กลางวันแล้วเสร็จแล้วก็กินเค้กไป2ชิ้นตอนกลางวันกินอีก2ชิ้นตอนเย็น อย่างที่บอกไปก็ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ แล้วคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรอีก หรือว่าจะมาอวยพรย้อนหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย